ทีนี้อยากให้ไปดูฝั่งพรรคพลังประชารัฐกันหน่อยวันนี้เขามีการเรียกประชุมกันนะคะรับมือวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับทิศทางการโหวตนายกรัฐมนตรีที่แปดพรรคร่วมบอกว่าจะเสนอชื่อคุณพิธามาเป็นรอบสอง
ครับ
คือสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยชื่อพลเอกประวิตรเนี่ยมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆนะพี่อุ๋ยว่าเอ๊ะมันอาจจะมีการเสนอชื่อพลเอกประวิตรขึ้นมาหรือเปล่าหรือจะมีการสลับสับเปลี่ยนขั้วหรืออะไรยังไงไหมคือข่าวเสียงลือเสียงเล่าอ้างอะไรมากันเยอะมาก พรรคพลังประชารัฐวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะนัดประชุมกับคณะกรรมการบริหารพรรคหารือเกี่ยวกับการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งเป็นการหารือแบบปิดคุยกันอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงได้ พอประชุมเสร็จเนี่ยผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสอบถามพลเอกประวิตรว่าเอ๊ะตกลงแล้วพรุ่งนี้จะมีการเสนอชื่อพลเอกประวิตรแข่งชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับคุณพิธาหรือเปล่า
อ่า
แล้วทิศทางการโหวตของพลังประชารัฐจะเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้ ชื่อที่เสนอไม่ใช่พิธาแต่เป็นเศรษฐาทวีสิน
อืม
และการลงมติของพรรคพลังประชารัฐถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ทิศทางของพรรคเป็นแบบไหนอย่างไรลองไปดูจังหวะนี้นะคะว่าพลเอกประวิตรตอบไหม
หากไม่ใช่ชื่อคุณพิธาเป็นชื่อคุณเศรษฐาพร้อมที่จะโหวตให้ไหมคะสำหรับพรรคพลังประชารัฐนะคะคุณปอ
ท่าทีการโหวตพรุ่งนี้ยังไงครับท่าที
แล้วถ้าเกิด คุณป้องครับถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งแล้วก้าวไกลร่วมด้วยนี่จะพลังประชารัฐจะโหวตให้ไหมครับ
ไม่ตอบเลยค่ะ
อืม
ไม่ตอบเลยสักคำถามเดียวนะคะท่านก็เดินขึ้นรถไป
ที่ครม.ก็ไม่ตอบนะที่พรรคก็ไม่ได้ตอบ
ใช่ค่ะคนที่ตอบเป็นคนนี้ค่ะพี่อุ๋ย ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
อ่า
สสพะเยาพรรคพลังประชารัฐนะคะเป็นคนให้สัมภาษณ์หลังประชุมบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้คุยหรอกเรื่องการโหวตชื่อพิธารอบสองแต่เดี๋ยวจะมีการหารือกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เช้าวันนี้แค่พูดคุยเรื่องนโยบายต่างๆของพรรคที่จะทำในอนาคตเฉยๆแล้วก็พูดคุยเรื่องการเตรียมความพร้อมในการอภิปรายในแต่ละเรื่องของสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเท่านั้น ส่วนประเด็นเรื่องการผลักดันพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสยืนยันว่า อะไรไปฟังค่ะ
คือคือสรุปแล้วเราไม่ทำฮะรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ
แต่ก็ไม่ปิดประตูใช่ไหมครับ ถ้ารวมรวมกันได้แล้วรวมกันได้เสียงมาก
ผมว่ายังไม่ถึงเวลาของพลังประชารัฐนะครับมันต้องรอเราต้องดูแล้วก็มีมารยาทนะครับดังนั้น หลังจากที่พรรคก้าวไกลจัดไม่ได้แล้วก็ควรจะเป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยและยืนยันชัดเจนเราจะไม่มีการเสนอท่านหัวหน้านะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเสียงข้างน้อยอย่างเด็ดขาดนะครับ
ส่วนนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะ ไปคนละทางเลยค่ะพี่อุ๋ย
ยังไงฮะ
ไม่รู้ว่าเขาออกมาจากที่ประชุมเดียวกันไหมคุยกันแล้วหรือยังหรือยังไงเมื่อกี้ร้อยเอกธรรมนัสพูดเลยใช่ไหมคะว่าจะไม่มีการเสนอชื่อพลเอกประวิตรเด็ดขาดเพราะต้องมีมารยาททางการเมืองและยังไม่ถึงเวลาของพรรค
อืม
ส่วนคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐบอกว่าวันนี้ที่ประชุมมีการหารือเรื่องข้อกฎหมายโหวตพิธารอบสอง ก็ร้อยเอกธรรมนัสบอกวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องการโหวตชื่อพิธาเลย
อืม
แต่คุณชัยบอกมีสิคุยกันเรื่องนี้แหละซึ่งที่ประชุมมีมติออกมาด้วยในเรื่องนี้
ว่ายังไง
ว่าทำไม่ได้
อืม
มันซ้ำ แต่ก็ต้องรอที่ประชุมในสภาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนพลังประชารัฐจะมีการ walk out ไหมหรือจะรอให้มีการเสนอชื่อคุณเศรษฐาขึ้นมาก่อน
อ่า
คุณชัยวุฒิบอกว่าตามหลักก็มีสองทางคือหนึ่งปิดประชุมไปก่อนแล้วนัดใหม่กับสองเสนอชื่อคนอื่นหรืออาจจะมีปัจจัยอื่นที่ทำให้ไม่มีการเสนอชื่อซ้ำ ส่วนเรื่องตั้งรัฐบาลแข่งเนี่ยยังไม่มีการคุยกันค่ะ
ก็ต้องให้เขาทำให้ ให้สุดอะให้ให้จนจบไปก่อนว่าเขาจะจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาคุยกันว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปเนี่ยตอนนี้พรรคก็เลยยังไม่มีการคุยกันในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเพราะว่าก็ต้องเคารพ มติของแปดพรรคร่วมรัฐบาลที่เขาเดินหน้ากันไปแล้วซึ่งแนวทางของพรรคก็น่าจะ คิดว่าทำไม่ได้ตามข้อบังคับเท่าที่คุยกันแต่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูฟัง ในที่ประชุมอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีเหตุผลอย่างไรกันบ้างนะครับ